อุ้ย
เฮ้ย
ใช่คนที่ล่าท้าผีปะเนี่ย
Hello?
Where have you been?
เฮ้ย มึงหายไปไหนมาวะ กูไม่เห็นมึงในกล้องเลย หนีพวกกูอ๋อ
Bailing out?
หนีกับพ่อ ดิทางออกอยู่ไหนกูยัง
Fuck, man.
ไม่รู้เลย
I can't even find a way out of this place. I passed out earlier.
เมื่อ กี้กูเป็นลมด้วย มึงต้องไม่ เชื่อแน่ว่ากูเห็นอะไรอ่ะไอ้
You wouldn't believe what I saw earlier.
บ้า เซ็นเซอร์ให้แล้วนะ
Did you shit your pants as well?
มึงกลัวจน เป็นลมเลยเหรอวะ
Shut up, mate.
เอ อ มึงมา แทนกูปะล่ะ
You wouldn't want to be in my position.
Let's get back to the mission.
รีบๆทำภารกิจ ต่อเลย
Make sure you pick up my call after I finish the mission.
พวกมึงก็ คอยรับโทรศัพท์กูด้วย นะ ตอนกูทำเสร็จอะ
I will.
เออ รู้แล้ว รู้แล้ว
You know what you need to do after you go outside.
เดี๋ยวมึงนอนออกไปก็รู้เองแหละว่าต้องทำ อะไรนะ
I am not
แม่งเอ้ย ไม่น่าแพ้
going to gamble with them ever again.
พนันพวกมันเลยวะ ตื่นเต้นตอนอะไร อ๋อ ตื่นเต้นตอนที่ว่ามันจะให้คานหรือว่าให้โดดกันแน่นะงง <laughs> ตูก็จะคานอย่างเดียวเลย เอาไม่รู้อ่ะ อ่ะ ไปกันต่อฮะ สำรวจตึกเก่า สำรวจตึกเก่านะ โอเค อุ๊ย มีอะไรปุ้งปิ้งให้กด ไอ้อะไรอะ ซองผ้าป่าใครคะเนี่ย ไหนดูซิ เสียใจด้วยเรื่องลูกสาว ส่วนเรื่องที่ลานจอดรถนั่นเงียบไว้นะ ตอนนี้แค่เรื่องคนโดดตึกที่โรงพยาบาลก็วุ่นวายมากพอแล้ว โอเค ทางไหนหรอ ทางที่ดีคือทางตรง อ้าวไปไม่ได้ ทางที่ดีคือทางไม่ตรง ปึ๊บ ทางที่ดีคือทางที่ประตูมันเปิดไว้ วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน ปึ๊บ แต่
Shit.
เชี่ ย
This is the building those people fell down from.
ตึกนี้ที่มีคน ตกลงไปตายนี่หว่า
It was on national news.
เฮ้ย เราอยู่โรงจอดรถแล้วนี่ มีรถด้วย รถเต็มเลย งั้นเองก็น่าจะ ช่วยด้วย เองก็น่าจะหาทางออกได้ปะวะเพื่อน แต่ว่าเราไปชิดขอบซะหน่อยเผื่อมีผีออกมา เอาไม่มี ทางไหนวะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยเต็มไปหมดเลยนะ โอเค สำรวจ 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 ไงฮะ รถเก่าๆเต็มเลย สงบ ช่วยด้วย คือขอร้องให้คนชื่อสงบมาช่วยด้วยเหรอ ใครต่อยกู กูต่อยคืน เอาปะล่ะ เอากันเลยปะล่ะ เอาปะล่ะ <laughs> นี่ก็จะไปหาเรื่องกับผนังอีก ยังไงครับ ช่วยด้วย อะไรอะ สวยๆ อีอ้วน เมียไอยุทธ เป็นสายตำรวจ ยุทธไหน ยุทธไหน พูดดีๆ ยุทธไหน ว่ามีรูปโปเกมอนน่ารักน่ารักด้วย เขียนว่านรกเฮลนะ นี่เขียนว่าอะไร เบล อะไรวะเนี่ย เบล บีลอสเหรอ เตรียมสูญเสียเหรอ สูญเสียอะไร ยังไงฮะสำรวจด้านนี้ครบแล้วต้องไปอีกด้านหนึ่งนะอุ๊ยติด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  โอ๊ย อ่ะวิ่งดีกว่าช้า มีอะไรไหมคะมีอะไรไหมคะ อุ้ยมันโอ้โอ้เอ๊ะอ้าวออกได้เลยปะเนี่ยเอาไปเลยดีรออะไรอยู่อะไปกลับบ้าน สงบแน่จริงเข้ามาช่วยด้วยห้ามเข้าสวย ไปกลับบ้าน กลับบ้าน อุ๊ยอะไรอะไร ทำไมอะห้ามลงมาเหรอ อะไรอะ ทำไมอะห้ามลงเหรอ เอ้า นี่ฉัน มาทางที่เขาไม่ได้ให้มาปะเนี่ย เสียงอะไรอะ อะไร เจ้าอะไร รถใครดัง รถคันนี้เหรอ รถคันนี้ดังเหรอ เอ๊ะ เสียงอะไรอะ เอ้าดับไปแล้ว อ๋อเอ้ยลงมาถูกว่ะลงมาถูกว่ะ โอเคแล้วไงต่อ สลดนักศึกษาช้ำรักกระโดดตึกโรงพยาบาลชื่อดัง สมุดบัญชีใครบางคนถูกขีดค่าข้อมูลนะโอเค เราขีดค่าดีแล้วนะจะได้ไม่เห็นจะได้ไม่มีมิจฉาชีพแถวนี้นะคะ ไม่มีนะไม่มีอะไรโอเคไม่มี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 โอเคไม่มีนะไม่มีอะไร ก็คือให้ดูเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ประตูเปิดปะ ประตูเหมือนจะอยู่อีกฝั่ง ประตูอยู่อีกฝั่งปะ โอเคไปวิ่งแบบนารูโตะ วิ่งแบบนารูโตะ แต่ ยังไงฮะมีประตูนะมีประตูเปิดได้เปล่า ตึ๊บ อ้าวประกอบฉากก็ไม่บอก แสดงว่าเราต้องเดินย้อนขึ้นไปปะเราลงมาทำไมวะ หลงไปอีกหลงไปอีกแล้วทำไมเนี่ย
2,000 years later.
ก็ตรงนี้ก็มาแล้วว่ามาแล้วเนี่ยมาแล้ว เข้าทางนี้ได้ป่ะปีนได้ไหม ไม่ What What ทำไมมันขึ้นมาทำไมได้ความสำเร็จ Ghost Challenger อ่ะฉันยังไม่ทันจะ challenge อะไรกับผีเลยหรือผีมันมาแล้วเราไม่เห็นวะ challenge อะไรอ่ะ challenge อะไรของเองคะยังไม่เจอผีสักตัวเลย แย่แล้วค่ะหลงค่ะ อ้าว อ๋อ มันไปต่อได้อีกเหรอคะเนี่ย
I'm at the old building.
เฮ้ย กูเข้ามาในตึกเก่าแล้วฮัลโหล
Hello?
ไอ้บ้าเฮ้ยมันเล่นกูอีกอ๋อต้องลงไปอีกนะ
Hello?
เพิ่งเห็น อันนี้ไง นี่ไง skip ผีรอนานละ ผีบินรอละ ผีบินรอแล้วไม่เห็นนะ โอเค ทุกคน เราได้ไปกันต่อละ เราได้ไปกันต่อละ ยินดีด้วยปลดล็อกผีรอพี่ <laughs> น่าเกลียดจัด เออ ใช่ เมื่อกี้ skip นะคะ แบบว่าผีแบบบินรอแล้วอีกาตะเกีย น่าเกลียดจัด ไปครับ ไปต่อ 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 วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน ต้องมีอะไร ต้องมีอะไรช่วยเฮ้ย อะไรอะเธอเต็งทำอะไร ทำอะไร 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 อย่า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  ไม่ไม่ไม่ ช่วยไม่ทันนะไม่เป็นไร
That same guy is still hitting on me. I don't think he can take on a bipolar girl like me.
สอนนั่น ยังไม่ละความพยายามจะจีบ เราจริงๆเหรอเนี่ย ถ้าเขารู้ว่าเรามีอารมณ์แปรปรวน แบบนี้จะรับเราได้แบบมาริสาเหรอ
Marissa still warns me about him. She told me that Sorn gave her the same creepy feeling like that character from the movie American Psycho.
มาริสา เองก็ยังเตือนอยู่เหมือน เดิม ห่วงเราจริงจะกลายเป็นแม่อยู่แล้วเนี่ย วันนี้หมอดูแปลกๆมาทักอีกแล้ว บอกให้เราระวังคนที่จะเข้ามาหานะ
P.S. A street fortune teller stopped me.
หรือว่าจะหมายถึงตัว หมอเองนะ
He told me to stay away from any new encounters.
ตัว หมอดูเองหรือเปล่า คืออะไร araya นี่หลงตัวเองเหรอว่าคนจีบเยอะ กระทั่งหมอดูเงี้ยเหรอ อะไรวะ โอเค มีเชือก เอ้า คืออะไรเหรอ เอ้า ตกลงจะโดดลงไปหรือว่าจะผูกเชือก คือเป็นคนโลเลเหรอ ว่าจะเอายังไงดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เลือกโดดงี้เหรอ คือทำให้มันหลอนเล่นๆใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยฮะ โอเค ปะต่อ เฮ้ยประตูเปิด ประตูเปิด ประตูเปิด ประตูชั้น3เปิด อ่ะ ไป go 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 วิ่งเลยฮะ วิ่งแบบพี่ตูน วาบ ตัดฉาก โอเค game save นะ เฮ้ย ผมมาเล่นโคตรไวบอกเลย ปึ๊บ อ่ะ ไปต่อ สำรวจชั้นนี้ สำรวจอีกแยะ สำรวจตลอดไปตลอดกาล ตลอดกาลนาน มีอะไรไหม มีห้องน้ำ ไม่มีอะไร โอเค มีเสียงปุ้งปิ้งเล็กน้อย เราวิ่งแบบพี่ตูน วิ่ง เอาห้องเดียวกัน เอ้ย เดี๋ยวเดินดีกว่า เดี๋ยวเร็วเกินไป เดินดีกว่า ไปฮะ สำรวจดีไหมเนี่ย สำรวจหน่อยก็ได้ แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ไอ้ห้องนี้มันเป็นแค่ห้องรับรอง เราไปทางตรงเลยดีกว่า แต่ไม่ใช่เสียงตุ๊กแกนะทุกคน ไม่ใช่เสียงตุ๊กแก ปึ๊บ เอ้ยเอ้ย
Oh,
อ๋อเดินเร็วเกินค่ะเพิ่งถึงบท
Boone, what the hell are you doing here?
เอ้าไอ้บุญมึงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย พี่ราม
Rama! It's good to see you.
มันเดี๋ยว
Please help me!
อ๋ออยู่นู่นยิ่งกว่าเจอเนื้อ คู่
Don't tell me you're doing something stupid like hunting for ghosts.
ใส่มาสักขนาด นี้อย่าบอกนะว่ามึงมาล่าท้าผีที่เนี่ย
Okay. I won't tell you then.
ถ้าพี่ไม่ให้ บอกไม่บอกก็ได้ครับ
That's enough.
พอละพอละ
People have gone crazy.
ตอนนี้คนในนี้จะฆ่ากันตายอยู่ แล้วรีบไปแจ้งตำรวจ
And they're going to kill each other.
เดี๋ยวนี้นะ
We need to call the police. What?
ฆ่ากันตายอะไรนะมีผีแล้วยังมี
Kill? What the hell is going on with this place?
คนฆ่ากันอีกเหรอ
There are ghosts and killers?
เอา
Is that a woman screaming?
เสียงผู้หญิง
Yeah.
เออ รีบไปซะเดี๋ยวกูจะรีบไป
You have to hurry.
ช่วยคนก่อน
I'll go help her. Okay,
เออครับพี่แล้ว ทางออกมัน อยู่ไหนอะ
But where's the exit? Go straight that way.
ตรงไปทางนั้นแหละประตูเปิดอยู่
When you go down the stairs, the door will be open.
โหพี่รามพี่โคตรเท่บอกเลย
After this shit is over,
จบเรื่องแล้วอย่าบอกเตี่ย ผมนะพี่
please don't tell my dad about this!
ขอบคุณครับ ทางไหนอะตรงไปอ๋อทางนู้นใช่ไหมโอเคนี่อะไร วิธีเห็นผีใบที่สองก้มมองทะลุวางขากลางร่มตอนกลางคืนดูเงาในกระจกตอนเที่ยงคืนใช้ดินสุสานมาทาเปลือกตานะโอเคแล้วไงเหรอ เมื่อกี้เราเดินไวไปนะโหมองไม่เห็นพี่รามอุ๊ยน้ำอะไรคะ เสียงใครกินมาม่าคะเนี่ย อะอะไรอะ ใครกินอะไรอยู่คะ เหมือนจะมีใครกินอะไรอยู่นะเขาอาจจะอยากแบ่งเราหรือเปล่าขอดูสักหน่อยว่ากินจริงไหมเอ้ยไปไหน ยายใช่ไหมเนี่ยใส่ผ้าถุงด้วย อะไรอะ ขอดูหน่อยว่ากินด้วยได้ไหม มีส้ม2 เม็ดมีข้าวต้มนะแล้วก็กับข้าวปะ น่าจะซัดหมดไปแล้วใช่ ปะ ไปไหนกินด้วย วิธีเห็นผีใบที่3เล่นซ่อนหาตอนกลางคืนเรียกผีมาทานอาหารใช้น้ำตาสุนัขดำมาป้ายที่เปลือกตา แล้วไง อ่ะต่อ เราไปตามหาคนที่กินกับข้าวเมื่อกี้ดีกว่านะ แล้วมันก็ไม่บอกนะว่าให้ดึงเข้าหรือดึงออก ต้องสุ่มเอาเอง อุ้ยอะไร ประตูเปิดเหรอ เดี๋ยวนะคะทำไมมีเกม save อะ ทำไมมีเกม save อะ ยังไงคะมีเกม save ด้วย เฮ้ยจอกเกม save อะไรผมมาวิ่งหาเลยเกม save อะไรฮะ นี่ไงได้ออกแล้วออกไปนอกโรงพยาบาลกัน เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เฮ้ยรถเข็นเอายายเสื้อแดง อุ้ยมีเครื่องเส้นเต็มเลยเราวิ่งหายายเลยนะเราไม่รอ ยายไปไหนแล้วยายคานเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ ไม่สนใจเราจะไปทางออก อ้าวล็อกอ่ะถ้าล็อกก็ต้องลงละ ไปฮะ อันนี้เหรอ โอ๊ยเอา อ๋อมีห้องน้ำพังๆ โอเคแล้วไงต้องถ่ายรูปอะไรปะ ถ่ายรูปจริงด้วยวะ อุ๊ย อย่าบอกนะ เดี๋ยวนะ <laughs> บ้าเลย ฉันร้องแบบไม่มีเสียงอะเมื่อกี้ ตกใจเลยเมื่อกี้แอบตกใจร้องแบบไม่มีเสียง แบบ อยู่ในคอ มาจากไหนคะเนี่ยเธอเต็งอย่าได้อะไรเหรอ อย่าได้อะไร อย่าได้อะไร ท่านแน่ โอ้โห เพียบ เพียบเลย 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 บังทางไว้ เพียบเลย มันมีอันไหนที่ คือเมื่อกี้ที่อึ้งไป เพราะว่า เอ๊ะ ฉันลืมถ่ายสัญลักษณ์อะไรไปเป้าวะ กลัวลืมน่ะ ชั้นที่แล้วอะไรเงี้ย ว่ามีรูปโปเกมอนน่ารักน่ารักด้วย
ว่ามีรูปโปเกมอนน่ารักน่ารักด้วย
เอ๊ะ ทางนี้มีอะไรเปล่า เดินสุดแล้วมีอะไรเปล่า ไม่มี แสดงว่าเราต้องกลับไปทางเดิมเหรอ ไม่ถ่ายรูป ถ่ายรูปพวกนี้ได้ไหมเนี่ย โอ๊ย เกะกะ เกะกะขวางทางเหลือเกินค่ะ โอ๊ย เกะกะเหลือเกินค่ะ แป๊บนึงนะคะ จะออกไปค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ เธอเตงขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อย แสดงว่าต้องไปทางนู้นเหรอ โอ๊ย เธอเตงบังอ่ะ บังจัดเลย โอ๊ย ทางนี้แหละ อ่ะ โอเค ยังล็อกอยู่เลยอ่ะ เอ๊ยยังไงวะ ลืมทำอะไรไปหรือเปล่าวะเนี่ย
A few minutes later.
เอาแล้วทำไงอ่ะ ไม่ใช่บั๊กเบิกอะไรใช่ไหมเนี่ย บั๊กปะเนี่ย มันไปไม่ได้อ่ะ พวกพี่คะ พวกพี่ทำไมทำตัวกันอย่างนี้คะเนี่ยฮะ มันไปไม่ถูกนะเนี่ย นะ เอา อ๋อ โอเค ถูกคิวละ ถูกคิวละ เมื่อกี้ผิดคิว เปิดยัง โอเค เรียบร้อย ไม่ได้กลัวหรอกปิดซะหน่อย ผิดคิว ผิดคิว โอเค ได้ละ ปั๊บ ล็อก การเดินไวเกินไปนี่ไม่ดีนะคะทุกคน เดินไวเกินไปแล้วมันไปต่อไม่ได้นะ ล็อก ค่อยๆเดินแล้วกันนะ <laughs> เออ ใช่ เดินไวไปนะคะ ขอโทษด้วย เดินไวไป มาได้ละ มาได้ละ เดี๋ยวเดินช้าๆ เดินช้าๆ ผิดคิวนะ ใช่ ขอโทษนะคะที่เดินไวไปนะ ขอโทษนะ เฮ้ยกุญแจ หยิบกุญแจก่อนเลยอะไรไม่รู้ แต่ได้กุญแจละ ปึ๊บ นำกุญแจไปเปิดห้องหาเทียนอีกแล้วเหรอ ว้า อ๋อต้องมาจุดเทียนนะ โอเคอ่ะมีอะไรปุ้งปิ้งข้างในนะ อุทยานสวยงามเฝ้าชื่นชมไม่หยุดปากมีผู้คนร่ายรำแต่งตัวด้วยชุดสวยสดงดงามมีดอกบัวประดับศีรษะเหมือนของวิเศษคืออะไรมีประโยชน์อะไรเหรออีพวกกระดาษอันเนี้ย หาเทียนเอากุญแจไปเปิดหาเทียน ประตู ห้องไหนวะห้องนี้แน่เลยห้อง นี้ปะห้องนี้ปุ๊บ อ่ะ เฮ้ห้องไหนอะห้องนี้เหรอ ห้องนี้โอเค ใช่เหรอ ใช่แหละมั้ง เฮ้ยอะไร ความจริงแล้วเกาะที่เห็นคือขุมนรกที่เอาไว้ทำโทษพวกชาวนรกที่เคยทำร้ายบุพการีมาแบบเดียวกันมาก่อน เสียงอะไรวะ อุ้ย อุ้ยเสียงตุ๊กแกค่ะทุกคน แป๊บนึงนะคะ ตุ๊กแกค่ะตุ๊กแกไม่ใช่เสียงที่มิวเคยทำเล่นๆนะเสียงตุ๊กแกจริงๆค่ะ แล้วไงต่อฮะ ทางนี้เหรอ เหมือนมีอะไรปุ้งปิ้งข้างหน้านะ ไปดูซะหน่อย ปุ้งปิ้งจริงไหมเทียนเทียนเทียนปึ๊บ อ้าวผีตีพ่อตีแม่ค่ะทุกคนผีตีพ่อตีแม่ทุกคนเห็นไหมคะ เราอย่าไปตีพ่อตีแม่นะคะเราจะเกิดใหม่เป็นแมวนะคะ ทำไมรู้สึกมันตามหลังมาวะคิดเองใช่ไหม บ้าใครเขาตามหลังมากันบ้า ที่วิ่งนี่ไม่ได้กลัวเลยสักนิด ได้แล้วมั้ง ปึ๊บ วางโอเคจุด แล้ว แล้วไง มีอะไรไหม จุดแล้วไง เอาอะไรอีก จุดแล้ว อ๋อลืมจุดเทียนเอาได้แล้วจุดธูปจุดเทียนโอเค อุ้ย ไอ้ผีห้องทดลองมันจะตามฉันอีกนานไหมวะต้องการอะไรจากสังคมไทยคะ ต้องการอะไร เจ้าอะไร อุ้ย อะไรเชี่ยอะไรวะ ทำไมอยู่ดีกลายเป็นผีแห้งเหือด ทำไมอยู่ดีกลายเป็นผีแห้งเหือด อะไรอะไรอะไร อันนี้คือรอคิวผีอยู่ปะคะ รอคิวผีอยู่ปะ ฮะ อะไรไม่รู้แต่กูปีนขึ้นตู้ละค่ะไม่ได้กลัวอะไรสักนิดแต่ปีนขึ้นตู้ละค่ะยังไงคะเนี่ย คือต้องย้อนกลับไปเหรอ เดินย้อนอุ้ย หายไปแล้วค่ะหายไปแล้ว โอเคนะไงต่อ หายไงต่อไงต่อ ประตูข้างหน้าน่าจะเปิดให้เราแล้วปะ คิดเอาเองว่าเปิดแล้วปึ๊บ เปิดจริงด้วย แล้วไงฮะ แต่ วิ่งแบบพี่ตูนอุ้ยเดี๋ยวนะคะทำไมมีเกม save อีกแล้วล่ะคะ เกม save มาทีไรใจหายใจคอไม่ดีเลยค่ะเกม save ทีไรใจ อะไรอะ อุ้ยน่ากลัวเหลือเกิน เมื่อรับมาประดับศีรษะแล้วดอกบัวก็เปลี่ยนเป็นจักรกลเหรอเอ๊ะ เปลี่ยนเป็นจักรกดแหลมอ๋อจักรกดแหลมคมพัดศีรษะของเขาเพื่อรับทุกขเวทนาและชดใช้กรรมที่ฆ่าแม่ของตนอ๋อไอตัวผีตีพ่อตีแม่ตะกี้ป่ะคะ อย่างนี้นี่อ่านเป็นจักรกลนะคะอยู่ดีก็มาผิดเรื่องค่ะ ทำไมมีเตียงขวางทางล่ะคะ ให้โดด เอาเยอะแม่งได้จูผีชัวร์เลย ปั๊บ โดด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  เฮ้ยอะไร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 ชิบอะไรอะอะไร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  วัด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 อะไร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 อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งผีตีพ่อตีแม่ ทำอะไรก็ไปอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเออไปอยู่ที่ของเองไปอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ที่ที่ของเองที่ที่ของเองก็มีผีตีพ่อตีแม่ ผีตีพ่อตีแม่ ที่ของเองอยู่ไปอะไร ผีตีพ่อตีแม่อยู่ไปเลยอยู่ไปเลยอยู่อยากอยู่ตรงไหนก็อยู่อยู่ไปเลยทางนี้เหรอ อะไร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 ทางไหนทางไหนทางไหนโดดเหรอโดดโดดโดดเออโดดไปไปไป โดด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 แล้วไงต่อแล้วไงต่อโดดอีกเหรอโดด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 ฮึบเออไปฮะไปฮะอ้วน บาย โดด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 สิไอ โอ้ยตัวเรานี่โดดช้าจังเร็ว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 ยังไงอะ ยังไงเอาเชี่ยเอาเชี่ย เชี่ยเชี่ย ชิบหายแล้ว ทำไมวะ อุ้ยอะไรอะไรอะไร ทำไมให้ตกใจเล่นๆทำไมเนี่ย อุ้ยมันมาข้างหลังมันมาข้างหลังค่ะ รอดใช่ไหม chapter 6 ก็มานี่นะคะทุกคนสำหรับ chapter 6 ของเกม ARAYA นะคะ เดี๋ยว chapter หน้าเราน่าจะเล่นเป็นมาริสานะ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าชอบนะ onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอ๊ะเฮ